มีเมืองมุน
ตัดภาพมาตอนนี้ก็คือเฮากะ
ระว่าง
มาฮอดเมืองมุ่นทุกคน เมืองมุ่น
เมืองมุ่น
แม่นเมืองมุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวขี่ไป
มาเบิ่งตลาดเนาะแฮก็เจ้า กำลังขายเครื่องขายของมาเต็มเลย
เมืองมุ่น
ตลาดสดเนาะโอ้นั่นอยู่ในกินหลายแท้เนาะ
โอ้รถแดง
<laughs> โอ้มีเขียดมา เขียดปิ้งเขียดแห่
โอ้
เขียดปิ้งเขียดแห่อ๋อเขาคือขับรถเขานะเออเขาก็ขับคือกัน
มา
แล้วมันก็ติดใช่ละ
ติดกันแล้ว
<laughs> คือมาติดติดคักใช่ละวันนี้ <laughs>
ใกล้
สบายดี โอ้ตัวกบป่ะนี่ กบตัวเขียดเนาะ <laughs> สบายดีโอ้ซื้อว่ารถติดแค่นั้นนี่นะ <laughs>
ไข่แดงนะจ้า
ขับขับรถซื้อเครื่องเลยสบายไง
ภาพแคบภาพแคบ ซูคูมา
สุขุมา
เมือง ซูคูมาโมเมนต์มุ่น
อ๋อบอก เมืองสุขุมา
ซูคูมา
เมืองมุ่นเมืองมุ่นมาละทาง
มุ่นมุ่นนี่มันติดปลายเมืองมุ่น
<laughs> มุ่นมาละทาง เนาะเออเนาะ
อ๋อมุ่นไปอีก
อ๋อ
อ๋ออันนี้ซูคูมา
อ๋อใกล้ๆกันมาเป็นยังดอก
ไปต่อ
<laughs> ยังมูสิกินยังเดียวเอาเฮ็ดยังกินเพราะว่าไปไกล ไปไกลโดยโอกาสหน้าเด้อโดยโดยสมัยดี ไป ก็อยากซื้อเฮ็ดอยู่ทุกคนแต่ว่าเฮาไปไกลเนาะ เฮาบ่ฮู้สิ เฮ็ดจังไดกิน หืม มีข้าวเหมา ข้าวเมา <laughs> สบายดีอู้ข้าวปู ข้าวปูยังเนาะเป็นสีอีกนี่ พักแล้ว
ปูหน้าลูก
<laughs> กระปูหน้าเลยบ่
แม่ลูก
อ๋อบ่ บ่ข้าวเนาะ กระปูหน้าทุกคน
ปูหน้า
อืมเป็นสีแบบนี้เนาะ อืม เลาะเลาะเบิ่งก่อน เลาะเลาะไปเนี่ยทุกคน เขาก็ได้เขาอาจจะได้แต่เลาะนี่แหละ โอ้อันนี้ไม่อย่างอันนี้ สบายดีอันนี้ไม่อย่างบ่นี่
มันเทียน
มันบ่
มัน
มันอย่างนี้
มันเทียน
มันเทียน อ๋อ
แต่เอาเมื่อแล้วเขาจะเฮ็ดจะได้หนึ่งเลยบอกหนึ่ง
แม่นบ่เอาอ๋อเอาไปหนึ่งบ่ <laughs>
ถือกับบ่ฮู้อันนี้อีได้นี่
ครั้งแรกที่เห็นมันเทียน เอออยู่บ้านบ่เคยมีกับมัน มันเทียนเอาไปหนึ่งเนาะ
หนึ่งชั้นเปลือกประเภท
ต้มได้บ่
ฮะ
ต้มได้บ่ ต้มมัน
นะ
ต้มต้มอ๋อต้มก็ได้ อืมพิจารณาก็เด้อตัวนี้เด้อ ก็จะแซ่บดีได้มันก็เลยทุกคน มันเทียนเนาะเป็นมันเทียนเป็นห้องมันเทียน โอ้ก็คือแบบรถติดแฮงเนาะ รถติดแฮง คนนะ อืม ปะประมาณนี้เขาก็ได้ เขาก็น่าจะเอาบเลาะโดนเนาะ เขาก็พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเนาะระหว่างการเดินทางของเราเราก็จะเลาะแต่ละเมืองแต่ละบ้านไปทุกคน กลับกันเด้อ <laughs> สบายดี ไป เราสบายดี ไปเดินทางต่อทุกคนอันนี้โมแมนเมืองมุนเด้อเมืองมุนอีกจักหน่อยทุกคน อันนี้เป็นเมืองสุขุมาไป
ไป
ไป
ได้ยัง
บ่ได้หยัง
อ๋อว่าอะไร
เดินทางต่อ
เมืองสุขุมา
แหมเมืองสุขุมา
มุน
ตลาดเมืองสุขุมา
สุขุมา
อืมสบายด
โอ้โหพี วกนี้
<laughs> ไป
เมืองใหญ่
เนาะตลาดใหญ่เลย
ตลาดก็ใหญ่ตลาดนี่จะขี่มอเตอร์ไซค์ได้สบายเลย
เนาะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ช้อปปิ้ง
อือฮะ
กันไปเลย
อืม จากที่เป็นทางยางทุกคนวันนี้ก็จะเป็นทางประมาณนี้เนาะ เขาเจ้ายังว่าลาดยางสุดเนาะ เมื่อกี้ก็ชิวๆขับมา ก็คือมาเจอทางนี้ก็เราก็ต้องได้ขับช้าเนาะเพื่อว่า ห่วงติดรถนำทุกคน อืม โอ้ย ขี้ฝุ่นก็ไงง่องเลย ป้า เพื่อจะฮอดอ่าเมืองมุลละปะโมกทุกคน กะใช้เวลาอยู่เด้อ เพราะว่าเป็นน้ำทางน้ำทางมันบดีเขาก็เลยไปช้าเนาะ ไป อืม สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีเว้ามาตี รีบตัดสินใจ
จะถอยไหมล่ะ
หายังบ่ลืมเขาก็ไปบ่แม่นละอันนี้มันบ่แม่นละมันบ่เหมาะกับทางละ
เจ้าที่ถอยอยู่บ่ล่ะ
บ่ถอยแล้ว อ๋อขนาดนี้แหละ
ถอยก็ให้เหมยก็เก่า
โอ้บางทางอ่ะนะป้าดิโถทางรถสิบล้อ มันเป็นทางรถอันจักรเลยเนี่ย โอ้
ฝนมันบ่ตกหลายมื้อนะ
เนาะ
มันก็เลยทางบ่แห้ง
เสียงแบบ
ถ้า ถ้าฝนตกนี่เข้างานเข้าเลยได้นี่
แม่นบ่ว่าบ่ฮู้ได้ว่าหม่องไรเลิกหม่องไรตื่น ไป ลุย เดินหน้าต่อ เราคือ สองสาววาไรตี้บ่แม่นละ
โอ้ย
บ่แม่นละ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแดดพร้อมแดดแห้ง
อากาศร้อนแฮงไปลุย สู้ตายสู้ตายว้า โอ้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  โอ้ทาง สุดยอดมหามหามหาสุดยอดคุณป้าคุณ อืม อ่า
อืม
กระโพดกระเหลือกระโพดกระโพดมะม่วงมะแตง อืม อืม อืม
เออทางเรียบ
จากที่ว่า อ่าเหงานอน <laughs> เดี๋ยวนี้บอกเหงานอนละ <laughs> มาเส้นนาทางอย่างก็คือแบบเหงานอนตลอดเลยทุกคน มาเส้นนี้ก็คือแบบ โอ้ บอกเหงานอนเลยตอนกินกาแฟพุ่นแหละ โอ้ ปารีสเดอร์
โอ้ มีแต่หลุม ยอมรับละ
<laughs> มีแต่หลุมกับหลุม
มีแต่หลุมอีหลี หลุมมันหลาย
หัวหัวจนคอน
เออ
เออ แต่เขาว่าดีเนาะเขาก็มาอาศัยอยู่ทุ่งนาเนาะ
เอาไปได้พี่ไปได้พี่โอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลบ๊ายบาย ว่าเขาก็สิว่าว่าอ้าวฝรั่งดังป้อมฝรั่งป้อมมาให้ยังอยู่ตรงนี้ค่ะสิว่าเขาคือบ่คำเพ่วะเขาบ่คือบ่คำบักวะสิว่า เราคือเราคือผู้หาประสบการณ์ใหม่ๆ เราต้องคิดค้นทาง <laughs> ไป
โอ้
เมื่อยเนาะ
เหนื่อย
ทางมันเนี้ย
รถวิบากลูดลูดไปแล้วหน่อย ลูดไปอย่างเดียว
ฮะ นี่สิ ว่าคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
ฮะ
เขาเห็นทางลาดยางแล้ว
เอ๊ะแม่นบ่นี่
แม่นปะ
ทางลาดยางตัวนี่
อ้าวบ๊ายบายฉันไม่กลับมาเลยนะ
โอ้โห โอ้ดีใจเด้
สิให้แล้วเมื่อกี้น่ะ
โอ้มีทางลาดยาง
สิให้เลย ว่าสิท้อใจแล้วทุกคนเมื่อกี้ มันคือแบบทางมาเมื่อกี้มันแต่
ยอด
ขุมกับขุมเนาะอืม
หลาย
ว่าสิท้อใจแล้วสิให้แล้วเมื่อกี้ได้ย้อน
หลาย
โอ้ได้เห็นทางอย่างเราเห็นไกลๆค่ะ มีหวังมีหวังไปเดินทางต่อทุกคน
ลาดเข้าใส่มาดีนะ
เนาะ ตอนนี้จึงเห็นเฮือนเห็นซาน
เออมันต้องได้ลุ้นมามากับผู้ไทยดำมันต้องได้ลุ้น
ตอนนี้จึง
บ่บ่น้ำมันเหมือนกับลงทาง
<laughs> ตอนนี้จึงเห็นเฮือนติดเดียว
โดยโดย
โอ้
ยอด
มักโมมักแตง
ลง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 
อึ๊บใส่น้ำมันก่อนทุกคนก่อนที่เราจะข้าม
อัน
อ่าเหือเนาะ
อันเฮือเรือเฮือเฮือข้ามเบิดหรอวะ ยังอยู่เนาะโอเคโอเคเอา
อ๋อยังอยู่ โอเค
เอา
ยังยังได้อยู่
เอาห้าสิบเลย
ตอนนี้ก็คือเรากลับมาฮอตเมืองมุลละปะโมกนะทุกคนเนาะ
มามาทางนี้เลยมันยากเนาะ
<laughs> ยาก
แม่น
<laughs> จน
เขาบ่เที่ยวกันเนาะเขามาทางพีเนาะโอ้ยสำพ่อล่ะ
เออ บ่เคยมา
เอา
เออ
นี่แหละมากับผู้ที่ดำนี่แหละประสบการณ์การเดินทาง adventure
เนาะ
เส้นทางการเดินทางเฮาบางเทื่ออาจจะไปนอนพูดเลยก่อนก่อนก่อนข้ามไป ดอนเตี้ย
คือยังทันอยู่เนาะ ยังทันอยู่ โอ้ ให้ไอ้แค่เอาลงเนาะ ระวังเด้อเพราะว่ามันเป็นดินดินแห่ทุกคนมันบ่แม่นดินยางมะตอยเนาะมันก็เจือกเนาะ โจกเจกโจกเจกอยู่เลย อ้าวค่อยๆค่อย
เฮายังบ่ได้สำสำรวจเมืองนี้เลยเฮาก็ต้องข้ามแล้ว
ๆเนาะ แม่แม่มื้อหน้ามื้อใดก็เนาะอืมมื้อหน้าก่อน
มื้อหน้าเนาะ
<laughs> จากจากตอนลงก็จากตอนไป <laughs> ตลกอะไป
ยอมละ
อ้าว พอละ มาถึงแล้ว
มาแต่ทางพุนยะเนาะทาง
ยากเนาะ
คือกูมา
ทางดีเบิด ทางดีเบิดยังจะทางที่คุ้ม
อ๋อ
ทางดี
โอ้ได้ค่อยจน
<laughs> จน
น้ำตาสิไหลโอ้ตายแล้ว
จน
คือบ่มีรถสวนเนาะ
เนาะ อืม
โอ้เขามาทางพีกันเบิด เออใครสิไปจากทางคุณ
เนาะ ครั้งแรกที่มา
นั่นดิ รถคันนั้นยังไปทางคุณ
เนาะ
เนาะอายไปทางพีมันง่ายอยู่บ่
อุ้ยง่ายยากยาก ก็มาออกเศร้าในพิสตาอยู่
โดย
<laughs>
ค่อยสิบ่มาอีแล้วทางนั้นน่ะ
มาใหม่แล้วเนาะ
สิบ่ไปจักเทื่อ
ทางนั้นพุ่นเนาะ ว้าว กะ ถือว่าบ่ไหวปานใดเนาะ กะขับธรรมดาทุกคนชิวๆเนาะ ทางพุ้นก็คือแบบ ตะเวนกำลังจะรับขอบฟ้าเนาะ ก็เลยจะจะเป็นสีประมาณนั้นทุกคน ก็คืองามแฮะ ส่วนอันมืดๆนี่ก็คือแบบกำลังฝนเลย พายุกำลังมาเนาะ มื้อแรงน่าจะฝนแน่ทางพุ้นทุกคน รถที่ข้ามไปทางนั้นพ้นก็จะบ่หลายไปเลยเนาะ มีบ่หลายแน่เพราะว่าบางคนก็ เอารถเนาะข้ามใส่เรือน้อยไปก่อนแล้วทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันท่าโดดเนาะ
เอาละ
กะเฮาก็เพื่อความปลอดภัยเนาะเฮาก็เลยจะขึ้นเอ่อบักใหญ่ทุกคนเนาะจะจะบ่ได้ขึ้นเรือน้อยไป โอ้ ปลาเลือกค่ะแพ้ เอาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ก็คือเฮากะมาฮอตฝั่งไปที่เรียบร้อยเนาะก็คือพากันสตาร์ทเครื่องเต็มเลยฮะ
เออยังไง ยังไง
ครับผจญภัยดี
เขาก็ชอบประสบการณ์ชีวิต การเดินทางของเฮาถ้าเป็น adventure เฮาอยู่ประมาณนี้
เนาะ
นี่แหละเฮาแหละตัวตนของเฮาก็อยู่ประมาณนี้ครับมือ
adventure เลยนี่
ยังเดินทางกันอยู่นะครับเอาวันนี้ก็ได้ออกกลางมา
ไปทุกคนในเวลาละฮอตผ่าเมื่อทางกันนี้แหละ
นะฮะ ตอนนี้เราจะต้องเดินทางไปไปใส่นั้นก็บูกัน
นะเดี๋ยวถ้าถ้ารับชมนะว่าเขาจะไปใจแน่
ไอ้บูว่าไอ้จะไปใส่
เอาบ่
เออ
อ้าว
บูมันบูมีแผ่นน่ะบูมีแผ่นเดี๋ยวให้เขาเอาลงก่อน
โอเค
มัน no plan อ่ะมัน no plan
ไม่มีแผนฉันก็ไปเพราะว่าฉันมากับเธอ
เออโอเคโอเค ว่าแต่มี
เออ
ว่าจะมีแนวอยู่แนวกินไปได้เบิดแหละ
โอ้ เนาะ ไป
ไปติดตามเส้นทางการเดินทางเดี๋ยวลงจับแพกันครับ
ขอให้ยังมีขุมเด้อขอร้องล่ะ
ผมมี
เออ ไป ไม่ได้ลืมอย่างก็คือลงได้ทุกคน
ได้ Let's go
Let's go
ก็เดินทางก่อน เอาขอบใจเด้อไปก่อนไปก่อนโอ้
ขอบใจเด้อ อู้
มันตกมันตก นะ โอ้ จากบ้านเนี่ยข้างโมโหอยู่บ้าน มันเป็นทางดินแดงหรือเป็นทางลาดยาง ลาดยางโอ้ถึงว่ากัน
เออ เนาะใครเนี่ย
นี่ขึ้นลาดยางแล้ว
โอ้ใครเนี่ย
นี่เลยอยู่ในกิน ถ้าต้องแลนออกจากบ้านนี้ประมาณสิบกิโล
อืม อ๋อ
ประมาณสิบกิโลฮอดถนนหมายเลขสิบสาม
โอเค
ขี่เติมน้ำมันไปแล้วมันจะดีดีดี
อืม เอาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ก็คือเราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยเนาะเรือนพักที่เราเช่าก็คือเรือนพักสุขสบายทุกคน ตอนนี้ก็คือมาฮอดดอนโขงเนาะแม่นบ่
เมืองโขง
อ๋อเมืองโขงเมืองโขงดอนโขงเมืองโขงเรียบร้อยทุกคน
ดอนโขง
โอ้เพื่อสิมาเนาะ
เออ
ทะลุทะลน
อ๋ออยู่ในห้องพัก
คุกคะ
สุขสบายคืนละสองแสน
คือละสองแสน
มื้อนี้ห้องพักที่นี่ซะก่อน
เนาะ
น้องปาดพักห้องเบอร์แปด
เบอร์แปดไอเพิ่นพักเบอร์เบอร์หยังศูนย์เก้าเนาะ
ให้เบอร์เก้า เก้า
ศูนย์เก้าอ่ะ โอเค
ก็เข้าไปบาย เดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำอาบท้าแล้วกับ
บายบาย ไปกินข้าวอยู่ข้างนอกเนาะ
เขานะ อาบน้ำอาบท้าแล้วก็กินข้าว
โอเค บายบาย เครื่องอะไรอยู่ไปแบ่งเดี๋ยวเอาทุกคน <laughs> เบิ่งห้องก่อนเนาะ หมวกเอามาไว้ห้องเฮา ทุกคนประมาณนี้ห้องอะไร จะมีดอกไฟอยู่มองนี้มองกลางนะสิใต้ก็ได้บ่ใต้ก็อย่างทุกคนเนาะแล้วก็จะมีโทรทัศน์เนาะโทรทัศน์กับบ่แม่นจอแบนทุกคนจะเป็นประมาณนี้เนาะ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีแหวนแยงอยู่มองนี้เนาะ โอ้มีเกิบพร้อมอ่ะ อืมมีแหวนตรงนี้ค่ะเนาะ อันนี้ก็ยังบ่รู้ว่าเป็นรูปไผทุกคน น่าจะเป็นรูปลูกลูกสาวบ่หรือว่ารูปไผเนาะ ใส่ชุดลาวงามๆทุกคน ทางหลังน่าจะเป็น เอ่อ นี่ทุกคน ห้องอาบน้ำเนาะ ห้องอาบน้ำทุกคน ฮึเตียง ห้องอาบน้ำอยู่อยู่อยู่ทางหัวเตียงทุกคน งงแฮะเอาทุกคนประมาณนี้ เดี๋ยวเราสิไปกินข้าว ฮะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเดี๋ยวเราไปกินข้าวอ่ะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวเอาเก็บเสื้อผ้าที่เพิ่งอาบน้ำก็ได้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ค่อยนอน
โอเค
นะโอเคเดี๋ยวอ้ายไปห้อง
โอเค อ่าทุกคน ไอ้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวพ่ออาบไปได้น้ำมา ไว้เด็กอะอาบมันยังเปื้อนคือเก่าเนาะ เดี๋ยวเราก็สิไปกินข้าวคนข้างนอกก็มีร้านอาหารนะมั้ง ร้านอาหารอยู่ข้างนอกนั่น ป่ะ เดี๋ยวเอาเครื่องเอาของไว้ แล้วก็ไปกินข้าวกัน ประมาณนี้ทุกคนเพื่อชิมาฮอนเนาะ <sighs> เมื่อยแฮงว่าบ่เมื่อยก็ว่าว่าอ่า ชิวๆก็ <laughs> เมื่อยอยู่ทุกคนเออกันว่าเฮาเว้าเสียงค่อยๆประมาณนี้เนาะแล้วก็ บ่มีแฮงเว้าแปลว่าเฮา เริ่ม อ่อนเพลีย <sighs> อ่ะ เดี๋ยวเก็บเครื่องเอาไปกินข้าว เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็มากินข้าวแล้วทุกคนเนาะก็เป็นร้านข้างๆกับ ที่พักของเรานี่แหละย่างออกมาก็ฮอดแหละ เมนูของพวกเราวันนี้ก็คือสั่งกะเพราหมูสับไข่ดาว
อืม อืม
คือกันเลยอื
เป็นหยังคือสั่งคือเฮา
ม บ่ฮู้สิกินหยังอะ
ฮะ
อืม บ่อยากหยังอยากกินอยากอันแบบนี้ล่ะอยากกินแบบ
ฮะ บ่บ่ตอนแรกตอนแรกเงินมันบ่พอ
กะเพราเว้ย
<laughs> เงินกีบเบิด
แม่นบ่มีเงินว่าละ <laughs> บ่อยากบ่มีเงินอืม
เฮาบ่ได้แลกเงิน บ่มันมันแลกเงินมันแลกเงินบ่ได้
อืมแลกแลกบ่ได้ เออ
เฮาก็บ่มีเวลาแลกเนาะอยู่แต่ดงแต่ป่าแต่ทางขี้หินแห
นั่นแหละ
เออยาก
อืมมีแต่ทางอ่ะ
เอาขอบใจขอบใจโอเคอ๋อสุดยอด
มีแต่ทางเป็นขุมเป็นบ่อเนาะ
ทางเป็นขุมเป็นบ่ <coughs> ลังกาสามตลบนกสามป้า
จนจนฮอดพี่จนค่ำบ่มันมันแบบ ปิดหมดละ เออ
อืม
นี่แหละทุกคน
เฮาก็ฮอดเมืองโขงตอนนี้เราอยู่เมืองโขงเดี๋ยวมื้อ
ไกลเติบเลยเนาะ
ไกล
อ๋อ
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮา
บ่คิดว่าสิไกลขนาดนี้
เฮาเก็บบรรยากาศ
โอ้บาบอเนาะ
เฮาเก็บบรรยากาศมื้ออื่นเก็บบรรยากาศวิวเฮาก็พักอยู่ตรงข้ามนี่ใกล้ๆ
เนาะยังไม่เช้า นี่เลยใกล้ๆกันนิดนึงนี่ทุกคนนี่
ใกล้ๆ
มองนี่แหละนี่มองนี่แหละ
อืม
อืม
เอา
มากินข้าว
กินข้าวขออนุญาตกินกินกินยอดมันก่อน
กินแล้วก็ไปนอนที่ เออ
ยอดมัน
เสียงเขาก็อาจเสียงค่อยๆนะ
โอ้ โอ้มันเหมยอ่ะ
เว้ากับเว้าเทื่อละบาทเทื่อละบาททุกคนเพราะว่าเมื่อยเนาะ
เพราะว่ามันเหมยเมื่อยอีหลีเดะขี่รถจักรขี่รถมอเตอร์ไซค์
จากกิโลละตั้งแต่นั้นมา
เออ มันก็ได้บรรยากาศดีการที่ขี่รถน้อยนี้เพื่อหยังรู้บ่ มันเข้าถึงชีวิตชาวบ้านเขามันเข้าถึงอีหลี
อืม
เออมันบ่ต้องบ่แตกตื่นเฮาเอารถใหญ่มาวิบากมากอะเขาแตกตื่นเขาก็บ่กล้าคุยนำเฮา แต่อย่าเอารถคันนี้ขี่มามันเออก็คุยได้กันปกติเฮาเข้าฮอด ชาวบ้านเขาได้อืม ก็ดี เออเก็บเงินอยู่ซื้อ จี เอส อยู่ <laughs> จี เอส รู้จักอยู่บ่
มอง
เออบ่ซื้อดอกเฮาจะซื้อแบบคันน้อยๆพาเจ้าขี่ทั่วประเทศลาว
ซื้อรถถีบ
คนละคันก็ได้เดะ
อ๋อรถถีบคนละคัน
อืม เอา
โอ้ย
มื้อนี้ก็พักห้องตามรีวิวแหละคืนละสองแสน
ประมาณนี้ เนาะ
น้องพักปาดพัก ศูนย์แปดเฮาศูนย์เก้า
ศูนย์แปด เมื่อสิออกเลขนี่มาจากวันนี้เลยออก
ศูนย์แปดศูนย์เก้าเด้อ
โอ้เลยว่าศูนย์แปดศูนย์เก้าเลขสี่โต
อืม ก็เป็นประสบการณ์ adventure การเดินทางเทื่อแรก
ถือว่ามาไกลอันนี้
เฮาพยายามที่จะเลือกเส้นทางที่มันสบายๆให้
แม่นดันไปยะ
แต่เทวดาฟ้าดิน <laughs> บ่เป็นใจให้เฮา
มันด่านได้ไปตัวเนี้ยเออ
ให้เฮาบ่เป็นใจให้เฮาไปทางสบาย เพิ่นก็เลยจัดทางบ่ดีให้เฮาโอ้เฮาแบบมีความคิดแบบตอนนั้นว่าจิสิไห้น่ะจั่งใดสิฮอดมันมัน
จะให้ดิ
จะมัน
เขาว่าเขาต้องอยากให้กว่า
มันลบหลุม มันลบหลุมหลายโพดแล้วมันก็แนมทางมันก็บ่มีที่สิ้นสุด infinity โอ้มันไปเรื่อยๆอะทางก็ไปเรื่อยๆกินข้าวกันดีกว่า
อืม มากินข้าวกิน